เลาเทิงงัด เลาเทิงขว้าง วิธีเปิดปากถ้ำเลาน่ะ
แล้วเลาให้พวกข้อยน่ะกลายเป็น
ตัวที่สี่
เอ้า อ้าย มันก็ถือว่าก่อกระแสตัวแม่นบ่
เฒ่า เป็นจั่งใดแหน่นาเฮานั่น เจ้าหว่านกล้าไว้มันพอได้ดำแล้วบ่
โอ้ ไฮ่กกบกน่ะบ่เฒ่า มันฮ้อมเลยล่ะ มันใกล้สิได้ลกเลยล่ะ
คันซั้นมื้ออื่นก็ดกให้ข้อยแหน่เด้อเฒ่า ปาล์ม ผิง มื้ออื่นน่ะก็อย่าพากันลืมไปดกกล้าซอยพี่อ้ายเด้อ
จ้าเอื้อยฝนแล้วมื้อนี้เดะให้พวกข้อยไปดำนาซอยเลาอยู่บ่
จ้าเอื้อฝน
บ่บ่บ่ มื้อนี้ผิงน่ะต้องไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
แล้วปาล์มเด้อเอื้อฝน ปาล์มต้องไปดำนาช่วยพี่อ้ายอยู่บ่
บ่ ปาล์มนั่นก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้ควาย
สรุปพวกข้อยก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควาย เจ้าคือบ่บอกพวกข้อยเทื่อเดียว คือเว้าหลายเทื่อแท้เอื้อฝน
โอ๊ย กูก็ย้านมันบ่ฮานี่ล่ะ
เฮ้ย โอ้ยเฒ่า เจ้านี่ก็สร้างติงต่องเนาะ คันซั้นไสล่ะกองข้าวข่อย ข่อยสิมาดำนา
โอ๊ย ก่องข้าวก็อยู่ในครัวพู้นล่ะ ไปหาแต่งเอาโลด ก็ทอดปลาแดกไว้หั้นนั่น
ทอดปลาแดก ทอดปลาแดกอีกแหละ ข่อยกินทอดปลาแดกนี่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วเฒ่า
โอ๊ย ก็สิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดล่ะเฒ่า ก็ครอบครัวเรามันทุกข์
เอ้า เป็นหยังล่ะพวกเราคือถูก
ก็เราบ่มีเงิน
เอ้า แล้วเป็นหยังเราคือบ่มีเงิน
เอ้า ก็ยังว่าเรามันทุกข์
โอ๊ย ข้อยเบื่อซุมเจ้าคักเอื้อฝนพี่อ้าย พวกเจ้าบ่ไปเป็นตลกมาเป็นหยังชาวนา
เอ้อ เอื้อฝน พวกข้อยมีหยังสิเว้าสู่ฟัง เป็นข่าวดีแห่งปีเลยเดะเอื้อฝน
ข่าวดีอิหยังของซุมสู
โอ๊ย สิมีผู้บ่าวพาพ่อพาแม่เขามาขอพวกข้อยนำเจ้า หอบทองหอบหยังมาพู้นเดะเอื้อฝน
แม่นเอื้อฝน หอบทองหอบหยังมา บ่แม่นเป็นเข่งเป็นกะต่าพู้นบ่
โอ้ยน้าสาว เจ้าว่าไปหลายถ่อน ผู้ใดมันสิมาหอบทองหอบทองเป็นกระตาเป็นเข่งมาขอซุมเจ้าอยู่นี่
เอ้าพี่อ้าย ก็มีนั่นแหล้ว เขาเป็นลูกเศรษฐีพู้นเดะ
แม่นพี่อ้าย ครอบครัวเขามีฐานะแรงเดะ เอื้อฝน เขาสิมาขอข้อยสองคนพร้อมกัน เจ้าสิว่าจั่งใด
ฮะ อิหยังนะ เขาสิมาขอสูสองคนพร้อมกัน อย่าบอกนะ พวกสูนี่สิมีผัวคนเดียวกัน
แม่นเอื้อย เขาสิมาขอพวกข้อยสองคนพร้อมกันเลย
โอ้ย ข่อยไปดำนาก่อน ให้อีซอยก็มาซอยเด้อ คันไผว่างนะ
พี่อ้ายเลาเป็นหยังคือโมโห
โอ๊ย สงสัยเฮ็ดเวียกหลาย
เป็นไบโพลาร์
โอ๊ย มึงอย่าสิไปหัวซาพี่อ้ายมึงหลาย ว่าแต่เขาสิมาขอสูมื้อใดล่ะ เอาทองเอาหยังมาเป็นกะต่าอีหลีบ่ เฮ้ย พวกนี้ดีใจนำสูอีหลี
เร็วๆนี่ล่ะเอื้อย
แม่นล่ะเอื้อฝน พวกข้อยนี่แฮ่งตื่นเต้น อยากให้เขามามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
ให้มันได้จั่งซี้แหม มันจั่งสิสมเป็นน้องเอื้อย เฮานี่มันคนทุกข์ ถ้าแม่นเอื้อยได้ค่าดองนำซุมสูนั่น เอื้อยก็สิมีเงิน เอื้อยก็สิได้เซาทุกข์
คันซั้นมื้อนี้เจ้าไปเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายแทนพวกข้อยแหน่เด้อ พวกข้อยสิไปหาอ้ายเลา เลานัดพวกข้อยมื้อนี้
ได้เลยได้เลยอีหล่า อีหล่าพากันไป เรื่องเกี่ยวหญ้าให้ควายให้งัวนั่น เอื้อยสิรับหน้าที่แทนเอง ไปไปอีหล่าไป อีหล่าพากันไป โอ้ย ฉลาดอีหลี สิรวยก็บ่ยาก ได้น้องสองคนก็สิได้ค่าดองเป็นเข่งเป็นกะต่า
ปาม กูว่า ป่านนี้เลามาท่าเราหั้นล่ะ เราฟ้าวไปปะ
ผิง ฟ้าคือฮ้องแนวนี้ เบิ่งติล่ะ ฝนมันสิตกล่ะ กูว่า
บ่ได้ดอกปาม กูว่ามื้อนี้ล่ะ นานนานเทื่อสิมาเจอเรา
เออเออ คันซั้นก็ได้ มื้อนี้ก็มื้อนี้
ห่วย น้าสาวปามกับน้าสาวผิง เลาสิไปไสวะ ห่วย นำไปเบิ่งก่อนนะวะ
ไอ้เตอร์ เป็นจั่งใด อีปามมันนวดดีอยู่บ่
ดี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  มื้อนี้โตรู้อยู่บ่ที่อ้ายบอกมาหา อ้ายคิดฮอดผิงปามหลายหลาย
อุ๊ย ไอ้เตอร์ สิแต่งงานกันอีกบ่กี่มื้อนี้แล้ว เจ้าก็ยังปากหวานคือเก่าเนาะ
ฮ้วย ปากอ้ายนี่บ่ได้หวานซื่อซื่อเด้อ อ้ายนี่ฮักจริงหวังแต่ง
ไอ้เตอร์ ถ้าแต่งงานกันแล้วข้อยขอเพชรสวยสวยจักเม็ดแหน่เด้อ
ได้เลย เดี๋ยวอ้ายนี่ซื้อผู้ละเส้น
แม่มึงเอ้ย บักห่าเตอร์ อุ้ย น้าสาว พากันมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ จั่งแม่นบ่อายบ้านอายเมืองเขา
เออ แต่ว่าอ้ายนั่นก็ให้ของขวัญผิงกับปามแล้ว ผิงกับปามนั่นบ่คิดสิให้ของขวัญอ้ายแหน่บ่
ของขวัญ ไอ้เตอร์ ไอ้เตอร์อยากได้ของขวัญหยังล่ะจากผิงกับปามน่ะ
ไหนไหนเราสามคนก็สิแต่งงานกันแล้ว สินสอดทองหมั้นอ้ายก็พร้อมหมดแล้ว อ้ายว่าอ้ายอยากเล่นบักกะเดื่องงับนำเจ้าสองคนได้บ่
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามันบ่ดีเดะไอ้เตอร์
โอ้ย ปามเอ้ย พวกเจ้าสองคนก็อย่าสิไปเชื่อหลาย คำผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้านั่น ข้อยว่าถ้าเราบ่เล่นกันมื้อนี้ มื้อหน้าเราก็ต้องเล่นคือเก่าหั้นล่ะ
โอ้ย บักเตอร์ บักชิบหาย บักจัญไร มึงเชื่อก่อนแต่งเลยบ่ ไสหัวอีเนาะมึง
คันซั้นก็แล้วแต่เจ้าไอ้เตอร์ ไหนไหนเราก็สิได้เป็นครอบครัวเดียวกันล่ะ
คันซั้นอ้ายเมี้ยนโลดเดะนี่
บักเตอร์ มึงอย่าคิดว่ามันสิง่ายปานนั้น บักเตอร์ มึงกล้าตัดหน้ากูติ
อุ๊ยไอ้เตอร์
เสียงหยังนี่
โอ้ สงสัยง่าไม้มันตกน่ะปามผิง อย่าสิไปตกใจ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ธรรมชาติหาหัวมึงยัง ธรรมชาติสิลงโทษมึงแหละ เห็นมันก็ได้งำก่อนแต่งขอนไม้กูสิลงหัวมึงนี่ล่ะ
บ่มีหยังดอก อ้ายว่าเราสามคนนี่มาต่อกันดีกว่า
เอ้า เสียงหยัง ข้อยว่ามันบ่แม่นขอนไม้เดะไอ้เตอ บ่แม่นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นพิโรธบ่
ห่วยมันสองเทื่อเด้ไอ้เตอพวกข่อยคือพากันย้านแท้
โอ้ย อ้ายว่ามันก็เป็นง่าไม้ซื่อซื่อหั้นล่ะ พวกเจ้าสองคนสิไปย้านเฮ็ดหยัง อยู่กับอ้ายทั้งคน
เหรอบักเตอร์ มึงบ่ย้านแม่นบ่ นี่เดี๋ยวมึงเจอขอนไม้ถล่มห้องเดี๋ยวกูแทะ
อุ๊ย
มันเป็นแม่มันหยังน้อบาดนี้ ทรงมันคือสิลางบ่ดีล่ะอ้ายว่า
นั่นแหละคือร่างอาของมึงเตอร์
อุ๊ยไอ้เตอ ข้อยว่ามันบ่แม่นแล้วเดะนี่ ข้อยว่ามันเป็นลางร้าย ลางร้ายที่เรามาเล่นบักกะเดื่องับก่อนแต่งเดะนี่
ฮ้วย อ้ายว่ามันบ่น่าสิแม่นนะ
บ่แม่นจั่งใดไอ้เตอง่าไม้หล่นมาสามเทื่อมีแต่อันใหญ่ๆพร้อมนี่
เออแม่น หล่นมามีแต่ด้นใหญ่ๆ สงสัยเจ้าที่เพิ่นพิโรธ
อ้ายก็ว่าซั้นล่ะ อ้ายว่าเราแต่งก่อนซะ เราจั่งมาเล่น สงสัยเจ้าที่เพิ่นอยู่นี่สิแรงอีหลีหั้นล่ะ
เออคันซั้นพวกข้อยเมือก่อนเด้อไอ้เตอเจ้าที่เพิ่นแรงคัก พวกข้อยแฮ่งย้านผีอยู่
ฟ้าวเมือปะผิง ป่านนี้เอื้อฝนเลาถามหาเราแล้วบ่จัก
เออ ๆ ๆ คันซั้นก็พากันฟ้าวเมือสา อ้ายนี่ก็ย้านคือกัน เราจั่งพ้อกันมื้อหน้าเนาะ
คันซั้นผิงกับปาเมือก่อนเด้อไอ้เตอ
โอ้ย วาสนากู เจ้าที่นี่ก็จักแม่นบ่เป็นใจคัก โฮ้ย
กูนี่แหละเจ้าที่ เตอ สวะ
หรือว่ามันเป็นลางร้ายวะปาม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นยังว่า ถ้าเล่นบักกะเดื่องับก่อนแต่งน่ะมันผิดผี เราน่าสิเชื่อผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น
อือ แม่นผิง เราน่าสิเชื่อเพิ่นตั้งแต่แรก
อ้าวพี่อ้าย เจ้าสิเผาเหือบ่คือเอาขยะมารวมกัน
เออ อ้ายสิเผาเหอะ อ้ายว่าสิเผาเหอะไล่พวกภูตผีปีศาจออกจากเฮือนเฮา
เอ้าไล่พวกผีปีศาจ เจ้าคือเว้าคือคนมีอาคมแท้
มึงบ่รู้ซั้นบ่ว่าพี่อ้ายเลาบวชเรียนมาแต่น้อยน้อย เลาไปเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อป๋องแป๋งมา เอื้อฝนบ่เคยเว้าให้มึงฟังติ
บ่เดะปาม แม่นซั้นบ่พี่อ้าย
โอ้ย มันก็เป็นแค่คำล่ำลือซื่อๆหั่นละ อ้ายบอกเล่นซื่อๆบ่ได้ไปเรียนวิชาอาคมอิหยังมาดอก
โอ้ย พี่อ้าย เจ้านี่ก็ถ่อมตนเนาะ เอื้อฝนเลาเคยเว้าให้ข้อยฟัง ว่าสมัยแต่กี้น่ะ เจ้านั่นล่ะเป็นคนปีนไปกัดไส้กระสืออยู่เทิงปลายไม้ สมัยแต่กี้ชื่อเสียงเจ้านั้นโด่งดังทั่วบ้านทั่วเมือง
ป๊าด มันเป็นเรื่องจริงบ่พี่อ้าย จะปีนไปกัดไส้กระสือเทิงปลายไม้นั่น
โอ้ย บ่แม่นดอก อ้ายปีนขึ้นมาไล่มันซื่อๆ
โอ้ย เจ้านี่ก็จะแม่นถ่อมตนเนาะ เออ พี่อ้าย มื้อนี้พวกข้อยไปหาผู้บ่าว มันเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดแหม
เหตุการณ์บ่คาดคิด มันเกิดอิหยังขึ้นล่ะปาล์ม
ก็พวกข้อยน่ะ ไปเล่นพิเรนทร์นั่นติ ไปเล่นหมากกระเดื่องงับก่อนแต่ง
เฮ้ย ห่วย คือไปเฮ็ดจั่งซั้นล่ะสาว ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามันบ่ดี
ก็นั่นแหล้ว พวกข้อยพลาดไปแล้ว แล้วเป็นจั่งซี้ มันสิเกิดอิหยังขึ้นอยู่บ่พี่อ้าย
ลางร้ายนั่นแหล้ว ลางร้ายคักๆกันติ พวกเจ้าคือไปหาเฮ็ดแนวนั้น
อุ้ย ลางร้าย ลางร้ายเลยบ่พี่อ้าย แล้วลางร้ายมันเป็นแบบใด
ห่วย อาเพศ ผิดผี หมายชีวิต ตามตำราเลย
ถึงขั้นตายเลยบ่
แม่น ผู้ให้ตายแต่เฮาเด้ คู่ครองเฮาก็มีลางคือกัน
เป็นแนวนี้แล้วสิเฮ็ดจั่งใดพี่อ้าย พวกข้อยคือมาสิยัง
โอ้ย ก็แก้ลางนั่นติ มันสิยากอิหยัง
แก้ลาง แก้ลางจั่งใดล่ะพี่อ้าย
ก็แก้ลาง เปิดปากถ้ำ
เปิดปากถ้ำ
เออ สิพากันเสียงดังเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ พิธีง่ายๆ
คันซั้นมันบ่ยากติซั้นพี่อ้าย เจ้าแก้ลางให้พวกข้อยแหน่
เออ พี่อ้าย แก้ให้พวกข้อยแหน่ อีกอย่าง ไอ้เตอร์ พิง ลาวก็พอสิซ่วยไปนำเฮา
โอ้ย มันบ่ยากดอกนะสาว เฮ็ดตามข้อยบอก แค่นี้เอง เอา พร้อมแล้วเตรียมตัวกราบ กราบเทื่อที่ 1 เทื่อที่ 2 เทื่อที่ 3 เทื่อที่ 4
เอ้า เอ้ย มันก็ถือว่าขอก็สอทั่วแม่นบ่
พิธีเปิดปากถ้ำนะ เขากราบกันเป็น 10 เทื่อพุ้น
หือ
เอา เทื่อที่ 5 เทื่อที่ 6 เทื่อที่ 7 เทื่อที่ 8 เทื่อที่ 9 เทื่อที่ 10
ปาล์ม พี่อ้ายลาวแก้ลางให้น่ะ มึงเว้าให้เตอฟังยัง
ยัง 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 เออ ไอ้เตอ ที่เฮาเล่นหมากกระเดื่องงับกันนั่น ฮู้อยู่บ่ว่ามันผิดผีร้ายแรงแฮง
ผิดผีแนวใดปาล์ม มันขนาดนั้นเลยบ่
ถึงขนาดมีอันเป็นไปเลยเด้ไอ้เตอ พี่อ้ายลาวว่า
หือ แม่นซั่นบ่ จารย์อามที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อป๋องแป๋งนั่นบ่
แม่นไอ้เตอ ลาวเก่งเรื่องแก้ลางแท้เด้
แน่ ลาวแก้ลางให้พวกเจ้าจั่งใดซั้น
โอ้ย ลาวก็เฮ็ดพิธีเปิดปากถ้ำให้พวกข้อยนั่นติ พวกข้อยกราบเป็นสิบๆ เทื่อพุ้น
หือ กราบเป็นสิบๆ เทื่อ แล้ววิธีเปิดปากถ้ำนั่น เขาเฮ็ดกันจั่งใด
โอ้ย พี่อ้ายนะ ลาวแหวกว่ายเลยเด้ไอ้เตอ ลาวทั้งงัด ลาวทั้งข่วน วิธีเปิดปากถ้ำลาวนะ แบบดีเลยเด้ไอ้เตอ
แล้วลาวให้พวกข้อยน่ะกราบเป็นสิบๆ เทื่อ